สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิม ชาแนล นะคะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ มาดูกันว่า ทุกวันนี้นะชาวบ้านเขา เอ่อที่ปลูก ปลูกพืชผักผลไม้หรือว่า เอ่อการเกษตรนะคะที่ชาวบ้านเขา สามารถปลูกไว้ทานเองในครัวเรือนนะเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปเดิน ที่ตลาดซึ่งแออัดไปด้วยผู้คนนะเราสามารถ ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็จะมีรถมาขายซึ่ง เอ่อเกษตรกรเนี่ยเขาจะเข้าถึง เข้าถึงเองโดยไม่ต้องมีพ่อค้าคนกลางแล้วนะคะ ดูว่า เมื่อวานนี้ เพื่อนพิมพ์ก็เดินไปออกกำลังกายช่วงเย็นเนาะ แล้วก็ไปเจอ คุณป้าที่เขาเก็บพวกขวดพลาสติกลังกระดาษ ของเก่าขาย เราก็คิดว่าโอ้ยเขาเข็นรถเขาเรียกรถอะไรนะรถซาเล้งเก่าๆอะค่ะเข็นเก็บขวดเก็บอะไรอยู่เป็นเวลานานมากแล้ว ในย่านนี้เนาะแต่อยู่มาวันหนึ่งเราเห็นคุณป้าคนนี้ค่ะ เอ่อ มาจอดรถปิกอัพ คันใหญ่เลยเชียวนะแล้วก็มีกล้วยมีมะละกอมีเอ่อ ผลไม้ที่เขาเรียกว่า พืชผักผลไม้แล้วกันเนาะ มาขายรวมๆอย่างละ เป็นลังเล็กๆไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ ก็วางขายอยู่ที่รถเขาเราก็เลยอ้าว ป้าป้ามาขายเองเหรอเขาบอกว่าใช่ ที่บ้านปลูก มารู้อีกทีเขามีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัด ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะพอเขาเก็บ ขวดเก็บอะไรได้เขาก็ สะสมไว้แล้วก็มีรถมารับ เราก็เลยไม่เห็นวิถีชีวิตที่จริงๆของเขาคือบ้านต่างจังหวัดมีบ้านหลังใหญ่โต มีสวนมีพื้นที่ไร่นาสวนผสม นะคะวันนี้เราก็ได้เห็นว่าที่เขาเก็บขยะขายก็อย่าคิดว่า เขา แบบไม่มีอาชีพอย่างอื่นเนาะเขาก็มีรายได้เพียงแต่ว่า ทุกคนที่ขยันจะไม่อดตายนะคะเพื่อนๆทุกอย่างที่ขวางหน้าก็ทำได้หมด ดูแล้วป้าคนนี้เป็นตัวอย่างซึ่งเราก็เลยอุดหนุนกันมานะคะหวีละ ยี่สิบห้าบาทดูสิคะกล้วยลูกใหญ่โตมากเป็นกล้วยที่แก่จัด แก่จัดดูสิคะเพื่อนๆเนาะ แก่จัด แล้วก็ เป็นอะไรที่เราได้อุดหนุน ชาวบ้านที่เขา ขยัน รู้จักทำมาหากินเราก็ต้องส่งเสริมกันนะคะเพื่อนๆสามหวีเห็นไหมเดี๋ยวรอสุกอีกหน่อยเพื่อนพิมพ์ก็จะนำมาดองน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งเคยดองไปให้ดูหลายครั้งแล้ว ส่วนเราจะทานสดบ้างหรือเราจะเอานำมาต้มมานึ่ง ได้หมดเลยนะคะสำหรับกล้วย ถ้าเป็นกล้วยที่ดิบก็สามารถนำมาแกงส้มแกงเผ็ด แกงเขียวหวานแกงกะทิใส่ไก่ใส่อะไรก็ได้อีกเช่นกันนะคะ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะก็แนะนำให้เพื่อนๆได้ รู้อยู่แล้วว่าประโยชน์จากกล้วยมีมากมายเนาะถ้ายังไงเห็นเกษตรกรชาวบ้านชาวไร่ชาวนาปลูกอะไรขายก็ช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะสวัสดีค่ะ